มาทำช่อดอกไม้ขนาดเล็กกันค่ะ ของในช่อปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ ใช้เป็นช็อกโกแลตค่ะ เอาตัวของช็อกโกแลตนะคะ มายึดใส่กับตัวไม้แบบนี้ ยึดด้วยเทปใสค่ะ ใช้ทั้งหมด 5 อันนะคะ ใช้โฟมค่ะขนาด5คูณ7เซนนะคะ แบบนี้ เอาตัวช็อกโกแลตของเราค่ะ เสียบลงไปได้เลย เสียบด้านหน้านะคะ 2 อัน ด้านหลังค่ะ วางสับวางลงไปแบบนี้ ให้ความสูงสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ เสียบลงไปแบบนี้เลย จากนั้นค่ะเราจะใช้เป็นตัวของดอกกระฟ่างนะคะ มายึดใส่กับก้านไม้แบบนี้ แล้วก็เอามาเสียบตกแต่งค่ะ ปรับเปลี่ยนเป็นตัวของตัวแซมตัวอื่นได้นะคะ เอาตามที่เราหาได้เลย ด้านหน้าค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมได้เลย ใช้เทปใสในการยึดนะคะ ตัวกระดาษห่อช่อนะคะ เราจะใช้ขนาดที่ 18คูณ18 เซนทั้งหมด 4 แผ่นค่ะ แล้วก็ขนาดยาวนะคะ 22คูณ9เซนทั้งหมด 3 แผ่นค่ะ นำมาพับแบบนี้ได้เลยค่ะ ใช้เทปใสนะคะ แปะไว้ค่ะ เราจะทำแบบนี้ค่ะ ทั้งหมด 2 ชิ้นก่อนนะคะ แล้วก็เอาชิ้นที่ 1 และชิ้นที่ 2 ค่ะ วางทับกันลงไปแบบนี้ ใช้เทปใสค่ะ แปะทับติดกันได้เลย ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ วางตัวช่อของเราลงไปแบบนี้ จับด้านข้างมา2ฝั่ง แล้วก็ยึดด้วยเทปใสค่ะ ได้แบบนี้นะคะ อีก2ชิ้นค่ะ เราจะพับในลักษณะเดียวกัน เหมือนเมื่อสักครู่เลยค่ะ เอามาแปะไล่ระดับลงมาแบบนี้ ด้านข้างนะคะ ใช้เทปใสแปะได้เลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ ใช้แผ่นยาวค่ะ มาพับให้ได้ลักษณะนี้ พับเข้ามาทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ขยายขยายออก แปะลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ จับเขาให้เขาปิดตรงนี้นะคะ เอาอีกแผ่นหนึ่งค่ะ มาพับเข้าประมาณ1/3นะคะ แบบนี้ แล้วก็แปะไปด้านข้าง เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ติดชิ้นงานได้เลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ใช้โบริบบิ้นค่ะ ผูกได้เลย ใครจะผูกเป็นโบไปเลย หรือว่าทำโบมาติดแยกได้นะคะ วิธีการผูกโบค่ะ จับวางพาดแบบนี้นะคะ ใช้มือจับไว้อ้อมไปด้านหลังค่ะ จับฝั่งนี้สอดเข้าไปตัวริบบิ้นเราจะยังไม่ได้ตัดนะคะ ความยาวก็คือเรากะได้จากตรงนี้ได้เลย ทำเสร็จแล้วค่อยตัดทีเดียวค่ะ เล็กใหญ่ก็คือปรับได้เลยนะคะ แบบนี้ เมื่อได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ตัดออกได้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปติดชิ้นงานได้เลย ยิงกาวก่อนติดนะคะ นี่ งานของเราก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวในช่อปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ